นะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ปั้มบางจากสุดท้ายกมเจ็ดสิบแปดนะครับ ปั้มบางจากสุดท้ายกมเจ็ดสิบแปดนะครับ ที่นี่ก็มีการบริการล้างรถนะ เปิดไฟก่อน มันไม่สวย ถ่ายคลิปอะ อันนี้เราตกลงราคากันก่อนนะครับ ว่ายังไงก็ล้างหัว แล้วก็ล้อ คัสซีไม่ต้อง ถ้าคัสซีมันจะสี่ร้อยประมาณนี้ ไปกดตังค์ก่อน
กรุณารับเงิน สงกรานต์สุดสัปดาห์
มีที่กดตังค์มี เขาบอกว่ามีโรงแรม เนี่ย แล้วก็มีห้องน้ำบริการ นี่ข้างในมันเป็นโรงแรม ห้องน้ำบริการ อันนี้คือหัวเราไปโดน อ่า น้ำฝนมาจากไหนวะเนี่ย อุบล เราไปอุบลนะครับ ดูสภาพ ต้องล้าง ไม่ล้างไม่ได้ หมอนก็ขาดเนี่ย ไม่ล้างไม่ได้สภาพนี้ โอ้โห เดี๋ยวเขาไล่ล้างให้ ก็ล้างสะอาดอยู่นะ เรามาใช้บริการในครั้งที่สองแล้ว ดูท่อเลย โอ้โห สามสิบจุดสี่เก้านะครับ แล้วก็เติมไปหนึ่งร้อยหกสิบเก้าลิตร ห้าพันหนึ่งร้อย ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทอะไรพี่ เป็นไงเลยปะ นี่นะครับ ภาพตอนที่ยังไม่ล้างเข้ามาใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะ เนี่ย ผมนี่ไม่มีเวลาล้างแน่ๆ เพราะว่าไปอุบลมา กลับมารับตู้ฝากสามใบนะครับ วันนี้ แล้วก็ อ่า มีงานด่วนไปภูเก็ตนะครับกว่าจะขึ้นตู้ได้โห ด่วนจริงๆนะอย่าลืมนะครับที่นี่นะครับ รถบรรทุกเขาชอบเข้ากันหลายๆคนนะ ก็มาถ่ายรีวิวไปหลายคนแล้วมันจะเป็นปั๊มบางจากสุดท้ายนะครับ อ่าที่จะถึง คลองมะนาวนะครับเป็นปั๊มบางจาก อ่าเส้นพระรามสองขาออกนะครับเป็นปั๊มบางจากสุดท้ายนะครับกมเจ็ดสิบแปดนะครับนี่เขาจะมีน้ำแบบนี้ ก็มีถังมีอะไรของเขาเนี่ย ล้างแบบนี้เลย ปั๊มอาจจะแคบไปหน่อยแต่ว่า มีทุกอย่างนะ ของผมตกลงกันที่สองร้อยหกสิบบาทนะครับก็คือคัสซีไม่ล้างล้างแค่หัวล้อ บังฝุ่นแล้วก็ตัวหัวก็คือล้างเต็มระบบอะนะครับเขาก็ล้างกระจกคงกระจกแถบให้หมด นะครับตัว หางล้างแค่ล้อกับราวข้างบังฝุ่นครับไม่ได้ล้างคัสซีถ้าล้างคัสซีก็สี่ร้อย จะเป็นร้านไอ้ล้างล้างแบบจำเป็น ฉุกเฉินอะไรประมาณนั้นนะแต่ว่าทางเถ้าแก่ปั๊มเขารับทราบรับรู้นะก็จะเป็นรายได้พิเศษของน้องๆครับ ก็ สุริยาบรรทุกก็ใช้บริการคันนี้ก็ครั้งแรกนะครับ พยายามอธิบายเขาว่ามันเป็นหกล้อเขาคิดราคาเดียวคันเก่าผมอะคันเก่าผมมันเป็นไอ้ สามหกศูนย์เนาะสามเพาเนาะ แกก็จะพยายามบอกว่าเอ๊ะมันก็เทเลอร์ <laughs> ก็ก็เลยตกลงกันที่สองร้อยหกสิบนะครับล้างแค่หัวกับล้อหลังนะครับประมาณนี้ ถือว่าอ๋อเพื่อนๆก็ดูเอานะว่าล้างดีไม่ดีขนาดไหนผมว่าโอเคนะ <laughs> ปกติล้างที่ลานอ่ะมันไม่ถึงหมวกเลยนะเราไม่มีอะไรถูถึงไง โอ้ดูเขาล้างให้ เอา เอานาซาผมชดถูเอา <laughs> เอา เอาหมดเลยเว้ย บางทีมันก็เป็นที่แปลกตาแปลกใจสำหรับ ท่านลูกค้าท่านอื่นนะเขาก็งงเอ้ยไอ้นี่มันไม่มีเวลาล้างรถเลยเหรอ ไม่ใช่เด็กปั๊มล้างรถก็ที่นี่เขามีบริการแบบนี้นะครับเพื่ออ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ทำให้น้องเขามีรายได้พิเศษประมาณนั้นนะครับแต่ว่าทุกคนต้องวิ่งช่วยกันเติมน้ำมันทุกคนต้องขยันจริงๆอ่ะต้องเติมน้ำมันอ่า ส่วนมากจะเป็น อ่าสัญชาติพม่านะเป็นพี่ๆพม่านะครับ ทุกคนต้องวิ่งเติมน้ำมันจนว่างจริงๆนะครับก็มา ช่วยกันล้างนะ ถูให้เต็มระบบประมาณนี้เลย ล้างสะอาดนะผมเคยล้างมาแล้วครั้งหนึ่งติดใจนะครับ แล้วก็เรามาจอดล้างเฉยๆก็น่าเกลียดก็จัดน้ำมันเต็มถังซะน้ำมันแพงกว่ากรุงเทพนิดนึงนะ เพราะว่ามันมาเป็นต่างจังหวัดแล้วเนี่ย เรียบร้อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยยังไงใครผ่านมาปั้มบางจากสุดท้ายตรงออกก่อนออกวังมะนาวพระรามสองก็แวะมาใช้บริการ แวะมาใช้บริการปั้มบางจาก สุดท้ายนะครับของพระรามสองก่อนถึงวังมะนาวก็แล้วกันรถบรรทุกถูกใจสิ่งนี้นะ ไม่มีเวลาล้างเจอกันคลิปหน้านะครับสุริยาบรรทุกสวัสดีครับ สะอาดอยู่นะเยี่ยม เยี่ยมอ่อง
ของจริงของแท้มึงต้องโดน